ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเฉลยการหาพื้นที่ปิดล้อม ของกราฟ y เท่ากับ 6 ลบ x ลบ x ยกกำลังสอง นะคะ โดยใช้ความรู้เรื่องของการหา พื้นที่ปิดล้อม ของเส้นโค้งที่ปิดด้วยแกน x ค่ะก่อนอื่นเรามาดูค่ะจากภาพนี้นะคะอาจจะเห็นว่า area A ที่ต้องการนะคะ พื้นที่เริ่มตั้งแต่ลบ3ถึง2ดังนั้นจะเห็นว่าพื้นที่อยู่เหนือแกน x การคำนวณของเราก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายลบข้างหน้า ในส่วนของเครื่องหมายอินทิกรัลจำกัดเขต เราก็จะเริ่มตั้งแต่ลบ3ไปจนถึง2นะของฟังก์ชันที่เราศึกษาก็คือ6ลบ x ลบ x กำลัง2เทียบกับ x นี้นะคะ จากฟังก์ชันที่เขาสนใจตรงนี้ โดยที่เริ่มตั้งแต่ขอบเขตลบ3ไปถึง2เดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะคะว่า ในการอินทิเกรตตรงนี้นะคะ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ เด็กๆจะได้ทวนเรื่องการอินทิเกรตด้วยนะคะ ค่ะ จากตรงนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะหาอินทิกรัลจำกัดเขตนะคะ6นะคะ สังเกตว่านะเราเทียบด้วย dx ก็คือเทียบด้วย x ดังนั้นอินทิเกรต6นะก็จะเป็น 6x ต่อไปค่ะลบ x แต่เดิมมีกำลังคือ 1 บวกอีก1นะคะ ทุกครั้งของการอินทิเกรตดีกรีเดิมจะบวกเพิ่มอีก 1 และนำผลบวกด้านบนมาหารตัวข้างล่าง อันนี้ครูเขียนให้ละเอียดก่อน เด็กๆจะได้เข้าใจที่มาสำหรับคนที่มาทบทวน ต่อไปค่ะดีกรีเดิมคือ 2 บวกอีก 1 นะคะ แล้วก็นำนะผลบวกด้านบนนะลงมาไว้ด้านล่าง ในกรณีนี้นะคะ เราจะไม่ต้องบวก c นะคะ อินทิกรัลจำกัดเขต นะคะ เราก็จะ นะใส่วงเล็บ 1 ชุดตรงนี้ แล้วก็กั้นหลังด้วยลบ3ไปจนถึง 2 แล้วตัวที่เราจะเริ่มแทนค่านะคะจะเป็นตัวบนนะคะ ที่เป็นจุดสตาร์ทของเรา ครูใช้คำว่าสตาร์ทนะคะ เราจะเริ่มแทนด้วย 2 ก่อน เดี๋ยวเราไปแทนนะคะ ตัวที่ 1 นะคะ เราจะแทนด้วย 2 ก็จะเป็น 6 คูณด้วย2ครูจะแทนไว้ให้ดูก่อน ส่วนตัวนี้จะเป็น x นะคะ ก็คือแทนด้วย 2 1บวก1ก็เป็น 2 นะคะ ยกกำลังเราจัดรูปไปพร้อมกันเลย อันนี้ก็จะเป็น 2 ต่อไปค่ะ ตรงไหนเป็น x จะถูกแทนด้วย 2 x ยกกำลัง2บวก1ก็จะเป็นยกกำลัง3แล้วก็ส่วนด้วย 3 นี่คือเสร็จเป็น 1 ชุดนะคะ ต่อไปค่ะ ลบด้วยชุดหลังที่แทนด้วยลบ3นะคะ เราก็จะได้ 6 คูณด้วยลบ3ลบด้วยลบ3ยกกำลัง2 แล้วส่วนด้วย 2 แล้วลบด้วยลบ 3 ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย3นะปิดวงเล็บค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มคำนวณโดยใช้ความรู้เดิมของเรา การบวกลบเศษส่วนก็จะเป็น 12นะลบด้วยตรงนี้ยกกำลัง2เป็น 4 หารด้วย 2 ก็เหลือ 2 ลบด้วย 2 ยกกำลัง 3 นะคะ เครื่องหมายลบไม่ได้ยกกำลังด้วยนะคะ ก็จะเป็น 8 ส่วน 3 จากนี้ไปวงเล็บข้างหลังนะคะ 6 คูณลบ 3 ก็จะได้ลบ 18 ลบ 3 ยกกำลัง 2 ให้ทำในวงเล็บก่อน ซึ่งลบ 3 ยกกำลัง 2 ก็คือลบ 3 คูณกัน 2 ตัว ลบ 3 คูณลบ 3 ก็ได้บวก 9 แต่ด้านหน้ามีเครื่องหมายลบอยู่ ยังคงเป็นลบ 9 และส่วนด้วย2นะคะ 2 ตัวล่างไม่ได้ยกกำลังด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ชุดหลังค่ะลบ 3 ยกกำลัง 3ลบ 3 ยกกำลัง 3 ตรงนี้จะเห็นว่าทำในวงเล็บก่อนนะคะ ยกกำลัง 3 คือมีลบ 3 คูณกัน 3 ตัว หรือกำลังเลขคี่ ส่งผลให้ตัวมันเองด้านในติดลบคือลบ 27 แต่ด้านหน้ามีเครื่องหมายลบอยู่ ส่งผลให้มันเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก เป็น 27 ส่วน 3 เราจะพบว่า 27 ส่วน 3 นะคะ เราก็ตัดทอนกันก่อนได้เลย ก็จะเป็น 9 ที่เหลือก็เข้าสู่การคำนวณปกติเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็น 12 ลบ 2 ก็เป็น 10 ลบ 8 ส่วน 3 นะ เราจะเก็บเศษส่วนไว้ก่อนนะคะ นะกลุ่มหลังก็กระทบเครื่องหมายเป็นบวก 18 เป็นบวก 9 ส่วน 2 แล้วก็ลบ 9 จะเห็นว่าจะมีทั้งจำนวนเต็มและมีทั้งเศษส่วนนะคะเด็กๆก็อาจจะเริ่มทำที่จำนวนเต็มก่อนก็ได้ 18 นะคะ 18 กับ 10 ข้างหน้าล่ะ 10 บวก 18 เป็น 28 แล้วก็ลบออกสัก 9 นะคะหรือ 18 ลบออกสัก 9 ก็เหลือ 9 บวกอีก 10 ก็เป็น 19 อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนนะก็จะเหลือ 19 ส่วน 8 ส่วน 3 กับ 9 ส่วน 2 เราจะทำส่วนให้เท่ากัน ก็คือจะทำส่วนให้เป็น 6 นะคะ ก็ 3 ตัวนี้คูณด้วย 2 แล้วก็ 2 ขึ้นไปคูณ 8 ทั้งเศษและส่วน อันนี้ก็คูณด้วย 3 ทั้งเศษและส่วน เดี๋ยวเราก็มาดูผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ไม่ยากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ 16 ส่วน 6 นะคะ บวกด้วย 27 ส่วน 6 เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เศษเราสามารถที่จะนำมาบวกลบกันได้นะคะ มันก็เหมือนเราเอา 27 ลบออกซะ 16 ก็จะเป็น 19 บวกกับ 11 ส่วน 6 ตรงนี้ทำส่วนให้เท่ากันก็คือคูณด้วย 6 คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ 19 คูณด้วย 6 นะ 9 5 15 ก็ 6 5 14 เหลือ 5 6 ถึง 6 บวก 5 ก็เป็น 11 นะเนื่องจากส่วนมาเท่ากันแล้ว เราสามารถเอาเศษบวกกันได้เลยและใช้ส่วนร่วมกัน ตรงนี้ก็จะเป็น 225 ส่วนด้วย 6 นะคะ เนื่องจากหาพื้นที่เราก็ตอบเป็นตารางหน่วยนะคะ ตารางหน่วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ